กันแล้วกันครับสวัสดีพี่น้องชาวลำปางเนาะนะครับผมโอ้ยบอกแล้วว่าเป็นเอาว่าอะไรได้อีสานอยู่นะ มันสิแค่เนี่ยไปทางอีสานก็เก่าเหรอครับผมก็ลำปางนี่ไม่แน่ใจว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ ที่เท่าไหร่แล้วเนาะไม่สองก็สามเลยนะน่าจะเป็นสามหรือสี่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ก็ได้มีโอกาสมามาที่จังหวัดลำปาง นะครับ มีงานที่แม่เมาะใช่ครับที่กฟผแม่เมาะก็จะบอกว่าโอ้โหดีใจมากดีใจที่ที่ที่ได้เป็นหนึ่งศิลปินที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมกับกับงานในครั้งนั้นต้องบอกว่ากฟผแม่เมาะจัดงานได้สุดยอดแล้ววันนี้ก็ได้มาร่วมกับนะครับคอนเสิร์ตดีในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางงานลำปางมอเตอร์โชว์ด้วยนะครับที่ให้โอกาสศิลปินตัวเล็กคนนี้นะครับได้มาหาพี่หาน้องชาวลำปางนะครับลำปางมีหลากหลายสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับมีพระธาตุลำปางหลวงด้วยผมก็เคยได้ไปกราบสักการะแล้วก็ ขอพรมานะครับก็เป็นพระรามหลวงด้วยเนาะนะครับว่าพระธาตุลำปางหลวงสวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็ มีมนต์เสน่ห์มีมนต์ขลังมากๆเลย เสน่ห์ของลำปางก็จะคือรถม้านะครับก็ได้ไปมีโอกาสได้ไปถ่ายรูปกับรถม้ามาแต่ว่าไม่ได้นั่งครับพอดีสู้กลิ่นขี้ม้าไม่ไหว <laughs> นะครับแต่ว่าก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าหนึ่ง หนึ่งเสน่ห์หนึ่งอัตลักษณ์นะครับเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นของขึ้นชื่อเป็นของคู่บ้านคู่เมืองของชาวลำปางเลยนะครับดีใจครับดีใจที่ได้กลับมาอีกนะครับแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสอีกหลายๆครั้งที่ได้มาหาพี่หาน้องนะครับชาวลำปางนะครับไหนใครไม่ได้เป็นคนลำปางแต่ว่าวันนี้ตั้งใจมาหาตีที่ลำปางมั้งครับ อุตรดิตถ์แม่ๆก็มาจากหลายที่อันนี้ก็แม่จากทางเหนือเนาะนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆที่อุตส่าห์นั่งรถมาหากันนะครับ มีหลากหลายผลงานเพลงที่เตรียมมาครับผมไหนใครเป็นแฟนละครของตรีบ้างครับใครได้เคยเห็นตรีผ่านหน้าจอทีวีบ้างไหม เรื่องอะไร จำไม่ได้อีก ดีไม่ถามว่าเคยเห็นตรีผ่านหน้าตู้เย็นบ้างไหม เคยเล่นละครนะครับแต่ว่าแค่เดินผ่านไปจากฉากไปเฉยๆนะครับ ก็เร็วๆนี้ก็อาจจะมีอีกนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดก็ฝากด้วยก็แล้วกันนะครับกับละครทางช่องวันก็เล่นมาประมาณ สาม สี่ ห้า เรื่องแล้วนะครับเรื่องถ้าถ้าได้เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องที่หกแล้วก็ฝากด้วยนะครับกับหลายๆบทบาทนะครับก็ต้องขอบคุณทางช่องวันด้วยที่โอกาสศิลปินเล็กๆคนนี้ได้เข้าไปร่วมเล่นละครนะครับผมก็จะพยายามพัฒนาฝีมือทักษะการแสดงให้ ให้ดีให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมแต่ว่าวันนี้หน้าที่ของตรีไม่ใช่เป็นนักแสดงแต่เป็นนักร้องก็เลยอยากจะเอาผลงานเพลงมาฝากนะครับพี่ๆน้องๆทุกๆท่านมีผลงานเพลงที่มี ทีมบอกว่า จดมีจดหมายน้อยขอมานะครับผมเป็นผลงานเพลงของพี่ตั๊กแตนชลดาจริงๆขอถนนค้นฝันมาแต่ว่า ไม่มี backing track เพลงนี้นะครับผมมี backing track เพลงอีกเพลงหนึ่งที่เป็นความหมายใกล้เคียงกันนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะหยิบมามาฝากแทนเพลงถนนค้นฝันก็แล้วกันกับผลงานเพลงนี้ฮะหนาวแสงนีออนครับผม โอ้นี้รถ รถสวยรถหรูเยอะแยะมากมายเลยนะ จะบอกว่าผมก็ขับฟอร์ดเอเวอเรสต์อยู่นะ ขับดีด้วย นะครับผมขับสนุก
มองดาวซ้ายผ่านใจเต็มฟ้า คนอยู่ทางบ้านจะรู้หรือเปล่า คืนนี้มีหนึ่งคนเหงา ฝากคำกับดาวบอกว่ายังห่วง ในวันที่น้องบินแรมทางโบกปีกขวางอยู่กลางเมืองหลวง พบความรู้ต่ำกับดวงติดตามทางทั่ว หนทางสร้างฝัน อยู่ห้องเช่า กินข้าวริมทางทำงานรับจ้างได้ตังค์นิดหน่อย คือความจริงที่ท้า ถอยแต่ใจดวงน้อยไม่ยอมไว้ วัน ความฝันและคำสัญญา ก่อนหักใจ ลาบ้านเราวันนั้น ความหมายไม่มีแปรผันยิ่งเชื่อสักวันฟ้า คงเข้าข้าง อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายหากมองไฟ ยังมีไออุ่น เราจากนายังหอมระมุนรุ่นดอกราตรีลอยลงข้างทางอยู่เมืองหลวงยามเหงา ทนหนาวโดยเดียวดายตากแสงไฟในอ้อมก็ไม่สาง ดังเศษดาวลอยในฟ้ากว้างพรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร